สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงศ์สว่าง วันนี้เรามารีวิวกันตอน 4:27 น.นะครับ เป็นเวลาเมืองไทยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2565 ปีสากล 2022 สำหรับเรื่องราวที่รีวิววันนี้เป็นรถ Yamaha Automatic นะครับ รุ่น นูโว 125 SX ครับ เป็นรถหัวฉีดครับ คันนี้มีปัญหา มาให้ช่างสอนได้แก้ไข ไฟไม่ออกหัวเทียน ผลมาจาก เกี่ยวกับระบบไฟที่เข้า ECU นะครับตอนนี้ช่างสอนแก้ไขเสร็จแล้วนะครับแก้ได้ครับ ก็ถ้ามีเวลานะครับต้องมีเวลาแก้ไขทำยากนะครับ เจ้าของเปลี่ยน ECU มาแล้วด้วยครับโดยที่ว่า ECU ไม่เสียนะครับ ECU ไม่เสียแต่ว่าเปลี่ยนมาใหม่ก็ไม่เป็นไรก็ได้ของใหม่ครับ แต่ว่า ถึงเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่จบไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ ECU เสีย มันเป็นระบบไฟนะครับช่างสอนก็มาไล่ระบบไฟให้ใหม่ ตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ ระบบสายไฟที่จะต้องเข้าไปเลี้ยง ECU นะครับ รถรุ่นนี้ จะมีไฟเข้าไปรอเลยนะครับ ไม่ใช่เปิดสวิตช์กุญแจแล้วถึงจะ ไฟเข้า ECU ครับไม่เหมือนรุ่นอื่นครับ ก็คล้ายๆ Elegant ครับรุ่นนี้ Elegant ก็ไปรอไว้เลยครับ แต่ถ้าสายไฟเส้นนี้ช็อตเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าฟิวขาดวิ่งไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ช่างสอนแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วไฟออกหัวเทียนครับเช็คสาย MAP เซนเซอร์เช็ค ทุกอย่าง แล้วก็มีเช็คใหญ่ตั้งวาล์วดูระบบน้ำระบบ น้ำมันเครื่อง เช็คลมยางแล้วก็เก็บสภาพพวกน็อตพวกอะไรที่มันไม่ครบก็ทำให้หมดเลยครับไฟเบรกค้างก็แก้ไขให้นะครับ มีเสริม น็อตยัดเข้าไปก็ไฟเบรกก็ดับถ้าไม่งั้นก็จะกิน20กว่าวัตต์25วัตต์ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จนะครับยากนะครับ พอบอกว่าไฟไม่เข้า ECU ก็รู้สึกว่าง่ายแต่ถ้า ลองมาไล่กันแล้วยากครับมันไม่รู้ว่าเส้นไหนนะครับ มันยากครับอย่างคันวันก่อนนี้ก็ทำไปคันหนึ่งไฟไม่ออกหัวเทียนก็เป็นเพราะว่าหนูเข้าไปกัดสายไฟสาย MAP sensor สายขาด พอต่อให้ก็ใช้ได้ครับแต่วันนี้ไฟที่จะเข้าไปเลี้ยงกล่อง ECU เสีย นะครับไฟไม่ไปครับ ก็ทำการไล่ใหม่แล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็ทำให้ใช้ได้นะครับวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เป็นแนวทางแล้วครับ สำหรับรถรุ่นนี้มันจะขึ้นที่หน้าปัดว่า ER1 ครับ ER1 นี่ก็จะเกี่ยวกับสายไฟ ที่เกี่ยวกับกล่อง ECU ไฟไม่เข้านะปลั๊กเสียบ ECU แต่ว่าไฟไม่ไปเลี้ยงหรือว่าอาจจะไม่เลี้ยงที่เรือนไมล์ก็ต้องดูด้วยครับหลายหลายจุดนะครับ ER1 โค้ดนี้นะครับแต่ว่าช่างสอนทำแล้วนะครับ บอกให้ก็ได้นะครับเป็นสายสีแดง ครับไฟไม่ยอมเข้าไปเลี้ยง ก็ต้องต่อไฟใหม่ก็จบครับ ตอนนี้ใช้ได้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของมารับรถแล้วครับ นะครับ ครับนี่ครับติดเครื่องได้แล้ว ตอนมาดันมานะครับ ลืมบอกไปรถคันนี้เป็นของคุณพงษ์นะครับคุณพงษ์อยู่เดียเกียรติกายกรุงเทพนะครับ ก็ ดันมาจากเกียรติกายมาวงสว่างก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับพอมาได้ครับใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องใช้ยก ขึ้นรถมาใช้ รถดันมาเลยครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับปรับสภาพทั่วไปใส่น็อต ที่ขาดที่เหลือที่รื้อมาเลอะเทอะตรงไหนที่ไม่ดีก็ต้องสอนก็ปรับสภาพให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้พร้อมใช้แล้วครับนะโค้ดไม่ขึ้นนะครับ แล้วลบโค้ดได้ครับโค้ดติดอยู่ประมาณเกือบ100ตัว ครับประมาณเกือบ100ตัว90กว่าตัวครับลบแล้วใช้ ECU ใน ECU นะครับลบใช้ด็อกเตอร์ API ลบโค้ดเนี่ยครับ ตัวนี้ครับด็อกเตอร์ API นะครับช่างสอนใช้ลบโค้ดตอนนี้ก็รถเก่าแล้วก็เพิ่มน้ำมันให้ไป2จุดนะครับก็ทำให้ใช้ได้ดีแล้วครับติดง่ายเร่งดีครับ ครับติดมือเลยครับเจ้าของก็คงจะไปใช้ได้ความสะดวกใจนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Nouvo Yamaha Automatic Nouvo XS นะครับ SX นะครับ SX อย่าเรียกผิด <laughs> ตัว S ก่อนนะครับ SX 125 cc หัวฉีดนะครับจบแล้วต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ครับทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม